ของเขาโหดจริง
เออ
นะครับ คือ เบเทอร์บิเยฟเนี่ยตอนสมัยก่อนนะ ผมเคยได้ยินชื่อก็คือดูจากสถิติก็ในความคิดก็ก็คงจะน็อกคือประเภทมวยรองบอลพวก gatekeeper อะไรมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
แต่พอมาได้เห็นของจริงวันนี้เขาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าอดีตแชมป์โลกมวยสมัครเล่นนี่เขาไม่ได้ได้มาด้วยโชคช่วย
ครับ
ฝีมือเยี่ยมจริงครับ โดยเฉพาะหมัดแยบซ้ายหมัดหน้า
ใครจะมาหยุดเบเทอร์บิเยฟได้ครับต่อยแบบนี้อ่ะพี่บอมลองยกยกชื่อมาสักสองสามชื่อได้ไหม
คือถ้าใครจะมาหยุดเบเทอร์บิเยฟได้นะครับ เมื่อกี้ในช่วงถ่ายทอดสดเนี่ยผมคุยไปแล้วนะว่าผมดูอันดับโลกทั้งสามสถาบันที่เบเทอร์บิเยฟเป็นแชมป์โลกเนี่ยไม่มีจริงๆ
อืม
ไม่มีเลย เอางี้ถามคุณโอ๊ตดีกว่า ถ้าเจอกับบีวอเบเทอร์บิเยฟในความคิดของคุณโอ๊ต
ผมว่าเบเทอร์บิเยฟชนะเอาละครับมาชมมาฟังนะครับหลังการชกครับของเบเทอร์บิเยฟนะครับที่โอ้โหหนักจริงๆ นะครับแม่ได้ยินแต่เรียกว่าสถิติเสียงร่ำลือเราเคยดูแต่ใน YouTube นะครับวันนี้มาเห็นของจริงแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับพี่บอม
ของเขาโหดจริง
เออ
นะครับ คือ เบเทอร์บิเยฟเนี่ยตอนสมัยก่อนนะ ผมเคยได้ยินชื่อก็คือดูจากสถิติก็ในความคิดก็ก็คงจะน็อกคือประเภทมวยรองบอลพวก gatekeeper อะไรมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
แต่พอมาได้เห็นของจริงวันนี้คือคือผมเริ่มจะจับตาดูตั้งแต่ไฟที่เขาน็อกโจสมิธจูเนียร์แล้ว
ครับ
ผมก็มองว่าโอ้โห ไม่ธรรมดา
อืม
แล้ววันนี้นะครับได้ดูแบบจัดๆจริงๆก็เห็นแล้วว่าคือในความคิดคิดว่าเบเทอร์บิเยฟเนี่ยจะเป็นมวยหมัดหนักประเภทเดินตะลุยเดินชนไม่มีเชิง แต่ที่ไหนได้เลยครับวันนี้ในการชกกับคาลัมสมิธเขาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าอดีตแชมป์โลกมวยสมัครเล่นนี่เขาไม่ได้ได้มาด้วยโชคช่วย
ครับ
ฝีมือเยี่ยมจริงครับ โดยเฉพาะหมัดแยบซ้ายหมัดหน้านะครับถ้าใครลองมีโอกาสกลับไปดูไฟต์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเบเทอร์บิเยฟทำได้ดีมาก
อืม ใช่ครับคือเรียกว่าตอบโจทย์แฟนมวยนะครับคือเหมือนกับว่าเขามีพลังกำปั้นที่แฟนมวยชื่นชอบอะแล้วลีลาการชกนี่มันก็แบบนะคือไม่ใช่แบบเดินเข้าไปแล้วจะแบบเงื้อแล้วต่อยอย่างเดียว
ครับ คือบ็อกเซอร์ก็ได้ fighter ก็ได้และดูจังหวะที่เขาได้เปรียบนะครับ
หาจังหวะอืมใช่
โดยเฉพาะยกที่สามเนี่ยถ้าดูเนี่ยนะครับเบเทอร์บิเยฟเนี่ยได้เปรียบลุกไล่คาลัมสมิธนะครับ เรียกว่าต่อยจนเกือบเกือบจะยอม แต่คาลัมสมิธมีสู้แล้วก็ฟื้นเขาก็ออกมา
อ่า ครับ
เขาไม่ได้บุกแบบประเภทที่ว่าคือจะเอาชนะน็อกในยกนั้น
อืม
นะครับ แสดงให้เห็นว่าโอ้โหชั้นเชิงของเบเทอร์บิเยฟเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ
นะครับ แม้ว่าจะอายุมากแต่เชื่อว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะครับ เพราะว่ามวยสมัยนี้เมืองนอกนี่ สามสิบ กว่าๆสี่สิบ ต้นๆนี้เขาถือว่าเป็นช่วงจุดพีคของเขา
อ่านะครับก็ก็น่าสนใจนะครับว่า
ครับ
ใครจะมาหยุดเบเทอร์บิเยฟได้ครับต่อยแบบนี้อ่ะพี่บอมลองยกยกชื่อมาสักสองสามชื่อได้ไหม
คือถ้าใครจะมาหยุดเบเทอร์บิเยฟได้นะครับ เมื่อกี้ในช่วงถ่ายทอดสดเนี่ยผมคุยไปแล้วนะว่าผมดูอันดับโลกทั้ง สาม สถาบันที่เบเทอร์บิเยฟเป็นแชมเปี้ยนโลกเนี่ยไม่มีจริงๆ
อืม
ไม่มีเลยนะครับ เอาที่ว่าถ้าประกบแล้วดูสนุกแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อ่า
ตอนนี้ก็แน่นอนนะครับดิมิทรี บิวอลซุปเปอร์แชมป์ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทของสมาคมมวยโลกนะครับ ซึ่งเป็นคนรัสเซียเหมือนกัน
อืม
นะครับบิวอลนี่เราได้เห็นฟอร์มแล้วตอนต่อยกับคาเนโลนี่เป็นยอดมวยฝีมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยจินตนาการของคนคนที่ดูมวยนะโดยโดยโดยนิสัยของผมเนี่ยคือมันมันจินตนาการยากแล้วว่าการชกในวันนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นจริงเนี่ยมันจะออกมายังไง ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าเบเทอร์บิเยฟเนี่ยไม่ได้มีลูกหนัก
อืม
มีลูกฝีมือด้วย วันนั้นน่ะเกมการชกมันอาจจะเป็นการดวลกันระหว่างยอดมวยฝีมือทั้งคู่
อ่า ใช่
หรือบิวอลอาจจะมาเดินแลกกับเบเทอร์บิเยฟก็ได้
อืม
มันจินตนาการได้หลายหลากนะครับ แต่ว่าคู่นี้เนี่ยยังไงก็ต้องเจอกัน
ครับ
แน่นอนนะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งที่อาจจะพอที่จะสูสีหรือว่าต่อยได้สนุกแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเดวิดเบนาวิเดส ถ้าเกิดว่าอยู่ในรุ่น
อ่า
หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เนี่ยเบนาวิเดสบอกว่าอยากจะต่อยกับคาเนโล เกิดคาเนโลไม่สนใจนะครับ เบนาวิเดสก็ตัวใหญ่เหลือเกินนะครับ อาจจะปล่อยน้ำหนักมาลุยในรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้ก็จะเป็นไฟท์ที่สนุกเพราะว่าเบนาวิเดสเราก็เคยเห็นฟอร์มมาแล้วนะครับ เป็นมวยที่ต่อยสนุกแล้วก็เป็นมวยบู๊ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาแลกกับเบเทอร์บิเยฟและเบเทอร์บิเยฟเจอของเบนาวิเดสจังๆบ้าง อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อ่า ใช่
ครับ
โอ้ก็ถือว่าถ้าได้ประกบกันก็ก็น่าดู
คือประกบกันแล้วมันทำให้คนดูมวยเนี่ยมันเลือดลมสูบฉีดอะมันมีจินตนาการมันมันสามารถคิดไปได้หลายหลากว่าใครจะชนะด้วยเหตุผลไหนอะไรยังไง
อ่า อืม
แล้วแต่ถ้าสมมติแบบโอ้โหคนชอบมวยแล้วมานั่งถกเถียงกันเรื่องนี้นะครับ คุยกันทั้งวันไม่จบ
ใช่ ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังๆปีนี้ลงถึงปีหน้าเอาปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปีปีเนี้ย สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยต้องบอกว่าวงการมวยก็กลับมาคึกคักนะ
ครับ ครับ
วงการมวยโลกอย่างรุ่นเฮฟวีเวทเดี๋ยวก็จะมีไทสันฟิวรี่ใช่ไหมเจอกับอูซิก
ครับเจอกับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็มีล่าสุดที่เพิ่งประกบกันไปก็แอนโทนีโจชัว
ครับ
นะครับเจอกับเอ็นกานูที่เกือบจะชนะไทสันฟิวรี่ได้แล้วคนบอกจริงอะชนะด้วย
ครับ
<laughs> ก็ก็น่าดู
ก็โอ้โห ปีนี้นะครับอยากให้แฟนๆมวยเนี่ยแฟนแฟนมวยเนี่ยติดตามกันเลยนะครับว่าซูเปอร์ไฟท์ดีๆเนี่ยจะมีขึ้นอีกหลายคู่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีคู่ไหนบ้างแต่ว่ารับรองว่าทั้งปีสนุกแน่นอนนะครับกับมวยโลก
ใช่ อ่าย้อนกลับมาเบเทอร์บิเยฟหน่อยนะครับพี่บอมมองเบเทอร์บิเยฟเนี่ยเออถ้าไปเทียบกับพวกสุดยอดมวยตลอดกาลน่ะแบบตำนานอะไรต่างๆถึงไหมถึงถึงแบบนั้นหรือยัง
ครับ อืม คือถ้าในความคิดผมนะไลท์เฮฟวีเวทที่ดีที่สุดนะครับในยุคที่ผมดูมาเนี่ย
อืม
ก็น่าจะเป็นไมเคิลสปิง ไมเคิลสปริงนี่ถือว่าโอ้โหเป็นมวย
รอยโจรพอได้ไหม
รอยโจนนี่ก็ยังยังครบเครื่องนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสมัยผมนี่ผมว่าไมเคิลสปริงนี่คือสุดยอด
อืม อ่าอ่า
นะครับรอยโจนนี่ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าถ้าจะบอกว่าเบเทอร์บิเยฟเนี่ยจะไปเทียบกับพวกนี้เนี่ยอาจจะยังเร็วไปนิดนึงเพราะว่า
อืม
เบเทอร์บิเยฟตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่ big name
ครับ
ยังไม่มี big name ให้เขาซึ่งถามว่าเป็นความผิดเขาไหมไม่ใช่ความผิดเขาเพียงแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยในรุ่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับมันยังไม่มี
เออ
big name ให้เขาพิสูจน์นะครับการที่เขาจะเลื่อนรุ่นขึ้นไปเออขึ้นไปเนี่ยไปต่อยในรุ่น cruiserweight โอ้โหอันนี้ยิ่งหนัก นะครับเพราะว่า cruiserweight นี่มันเป็นรุ่นที่คือถ้าพูดถึงอ่ะ โดยชื่อรุ่นชื่อมันอับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องแสวงหาความยิ่งใหญ่ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทจะต้องพยายามหานักมวยที่เก่งกาจแล้วก็พอมีฝีมือเนี่ยมาสู้กับเขาได้เพื่อที่จะทำให้ชื่อเขาเนี่ยคือให้มันติดขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับการที่จะเป็น
อืม
GOAT ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท มันยังอีกไกล
ครับ
อีกไกลพอสมควร
โอ้ก็แต่จริงๆเบเทอร์บิเยฟก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ต่อยน้อยนะ
ต่อยน้อยใช่
ต่อยน้อยมากเลยอ่ะ
โดยเฉพาะ ที่คุณโอ๊ตบอกอะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เขาต่อยปีละครั้ง
อืม
ก็ก็ไม่ทราบว่าเหมือนกันว่าทำไมเขาต่อยน้อยแต่ว่าต่อยทีแล้วมันต่อยมีคุณภาพ
อ่าใช่ค
อืมืต่อยมีคุณภาพ
อต่อยแล้วแบบโอ้โหแฟนมวยได้เชียร์
ครับ
นะครับก็ก็ถือว่าสมราคานะครับกับสถิติน็อกเอาท์ที่ชนะรวด ยี่สิบ ครั้งแล้วก็น็อก ยี่สิบ ครั้งแล้วก็แฟนมวยก็เรียกร้องอยากจะดูอะว่าเอ๊ะมันของจริงหนักจริงหรือเปล่า
เอางี้ถามคุณโอ๊ตดีกว่า ถ้าเจอกับบีวอลเบเทอร์บิเยฟในความคิดของคุณโอ๊ต
ผมว่าเบเทอร์บีเอฟชนะ อ่าเบเทอร์บีเอฟเพราะบีวอลเนี่ย คือไฟท์ที่เจอคาเนโลอ่ะเขา เขาได้เร็วนะครับคือคาเนโลเดินปิดมาให้ต่อยแกก็รัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ คาเนโลก็ต่อยไม่ทัน ใช่ไหมนะครับแต่คาเนโลยังไม่ได้คือพลังหมัดคาเนโลมันก็ไม่ได้เด็ดขนาดที่จะจะต่อยบีวอลลงอ่ะ
ครับ คือเลื่อนรุ่นขึ้นมาด้วย
อ่าใช่
คาเนโล
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหมัดของเบเทอร์บีเยฟซึ่งมันหวังผลได้ทุกหมัดอ่ะ อย่างนี้เราก็เห็นแล้วว่าคาลัมสมิธที่ตัวใหญ่มากนะหกฟุตสามอ่ะเจอสวนขวาทีเดียวเอียงเลยใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าบีวอลโดนของเบเทอร์บีเยฟบ้างซึ่งมันต้องโดนอยู่แล้วแหละ
ครับ
ในในมวย
เราก็ไม่เคยเห็นบีวอลโดนจังๆนะครับ
อ่าใช่ เออ
จะอยู่ได้หรือเปล่า
จะอยู่ได้หรือเปล่าแล้วบีวอลอย่าลืมว่าก็ไม่ได้มวยหมัดหนักอะไร
ครับ
สถิติการน็อกเอาท์ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช่ไหมล่ะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเบเทอร์บีเยฟแบบเปิดเกมแรกเลยชนเดินชนยอมเจ็บตัวบ้างแต่ว่าขอต่อยได้
ครับ
ก็ไม่แน่
ก็ตอนนี้ก็เราชาวมวยโลกก็ได้แต่ภาวนานะครับให้คู่นี้เนี่ยเจรจากันได้แล้วก็ได้ต่อยให้แฟนมวยได้ชมกัน
ครับ อ่า ใช่นะครับซึ่งก็หวังใจว่าจะจะมีไฟต์นี้เกิดขึ้นเพราะบิวอลก็เหมือนพูดท้าทายก่อนก่อนไฟต์เนี้ยที่เบเทอร์บีเยฟจะต่อยกับสมิธแหละว่าก็ขอเจอ
ครับ ครับ
แล้วก็ขอเจอกับเบเทอร์บีเยฟนี่แหละเพราะทุกคนก็มองว่าเบเทอร์บีเยฟก็คือเบอร์หนึ่งของรุ่นนี้เขาก็เป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันแชมป์เหมือนกันก็ล้มแชมป์กัน
อืม ครับ ครับ ครับ
สมศักดิ์ศรี
ใจเราตรงกันก็ไม่ต้องรอแล้วนะครับเตรียมตัวดูเลยนะครับในปีนี้
อ่า ใช่